สวัสดีครับ
ช่องฟิล์มนราธิปลำเพลิน Official
ช่องนราธิปสิบ่มีแล้ว
และฟลุ๊คพงศธร ต่อไปจะไม่มีแล้ว
นี่
มี เดี๋ยวกูสิขอถามประเด็น
พอแล้วเหรอ
ได้100 แล้วพี่
หลักหลัก
พอแล้วแมันบ่มื้อนี้
ลงให้
ออก ว่าสิลงไปนี่เพื่อหยัง
พอแล้วการอีกแล้วบัดนี้
ไปเรียน
ต้องการอีกอยู่เด้อพี่น้อง
ไปเรียน สรุปแล้วสิไปเรียนแม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวนี้ อยู่ อั่น ดรอปไว้ใน ม.ใดตอนนี้
ม.5
ดรอปไว้ ม.5 ดรอปไว้บ่หรือว่าจั่งใด
ออกมาเลย
ออกมาเลย ออกมาเลย ม.5 มึงต้องไปเรียน ม.4 ใหม่คือเก่าเดะนี่
แม่นกลับไปเรียน
แน่นอน
ม.4 ใหม่
ไม่เรียกว่า drop ค่ะต้องวิ่งเรียนใหม่
เออ เขาเรียกว่าออกนั่นน่ะมึงต้องไปเรียน
ไม่เรียกว่าออก
ม.4 ใหม่นั่น
อืม
มึงก็สิจบตอนอายุ20ปีพอดีเดะนี่
ดีกว่าบ่จบ
คือบ่ไปเรียน กศน. น่ะ
บ่ไปเรียนตอนนี้กับไปเรียนบ่จบคือเก่าเพราะว่าใจมันมาพี่เลย
สอบเอาเดะ
เรียนก็คือสายอาชีพเหรอ
ถ้าคนได้มาทำงานนี่ได้จับเงินแล้วนะ
มื้อใดมื้อใดเอาดีดี
ร้อยทั้งร้อยกูเอานามาลงเลยค่ะ
มื้อใด
ไม่เรียนค่ะเชื่อเถอะเชื่อพี่
โอ้ย แม่เปรี้ยวจักอิหยัง
กูก็บ่จับบายเงินจับเงินเอ้ยจับให้ไปเรียนแล้วแบบ
ฮะ มื้อใดมื้อใด
หือ
ระบุมื้อได้อยู่บ่นี่
บ่
บ่ทันได้ไปเรื่อยเรื่อยก่อน
ไป
แต่ว่าก็
เบียร์ก็พูดที่เรียน
บ่กี่มื้อนี้
บ่กี่มื้อนี้ปรึกษาไผจั่งใดแนวใดแล้ว
ภายในบ่กี่มื้อนี้ ก็
ศึกษาอย่าฟ้องเอง
ฮะ
แม่น
ศึกษาตัวเองไม่ได้ปรึกษาใคร
อย่าว่าปรึกษาตัวเอง
ปรึกษากูแน่บัดตี
เออปรึกษากูแหน่
บอ
ปรึกษาหมูตัวแน่บัดตี
อืม
ศึกษาเป็นไหนสนใจคนมันไปมันไปเฮือเหรอ
ใจอยากอยู่อยู่บ่รึจั่งใด
ใจคนจะไปนะห้ามยังไงก็ไม่ไปหรอกนะ
มัน บ่ทันได้ไหวดอกตอนนี้
ยังก็ว่าเนี่ย
บ่ไหวบ่ไหวนี่คือ
ห้ามยังไงก็ไม่ฟังหรอกนะ
อืม
อิหยัง
มันหลายหลายอย่าง
หลายหลายอย่าง
ก็คือเจ้าเห็นนั่นล่ะ
สาธยาย
ก็คือเจ้าเห็น
กูบ่เห็นหยังนะมึงหรอกตี
เออ
กูเห็นหยังกับมึงบัดตี
ก็ส่ำเจ้าเห็นแล้วเว้าบ่ได้ดอก
อืม อื
นั่นล่ะ
ม
โอเคเนาะ
โอ้ยหิวข้าวแล้วอ่ะ
ก็พยายามช่วยเต็มที่อยู่เดะล่ะ
ก็ช่วยเต็มที่อยู่แต่ว่าก็เฮ็ดหยังได้ล่ะ
ปวดเยี่ยวอีกแล้ว
ก็บ่มีค่าหยัง
เอาสู้
ตั่ว
อืม จักสิว่าจั่งใดเว้ย
พี่ยุ่งกับเราต้องปอเนาะเราต้องหาเนาะเราบ่เฒ่าเนาะ
อิหยังก็
พี่ยุ่งเราบ่เฒ่าเนาะ คือเก่าอยู่อ่ะ พอได้เราหาฟ้าเราบอก
คือบ่เอามันจบฤดูกาลก่อนจั่งว่ากัน เพราะว่าจั่งใดไปตอนนี้มันก็บ่ได้เรียน
เหี่ยวเขาขึ้นเลยสมัยนี้กว้างยิง
ฉ่ำแห้งว่ะ
เรียน
มันบ่ได้เรียน เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงเปิดเทอม
กูได้ปวดท้องกับใช่ไปหันล่ะ เออ
ช่วงเปิดเทอม ข้อยก็สิไปสมัครนะ
ไปสมัครน่ะพู้น มันช่วง อั่น มีนาเมษาพู้นแม่นบ่ เมษาน่ะ
อันนั้นปิดเทอมบ่แม่นบ่
เมษาน่ะปิดเทอมใหญ่ เปิดเทอมก็สิ พอดีเกือบปิดฤดูกาลพู้น มันเหลืออีกหลายเดือนอยู่เดะ กว่าสิว่านะ ไตร่ตรองเบิ่งก่อน ศึกษาผู้ใดแนวใด
สิลงไปพักตัวนำแล้วมันสิได้แบบอันนี้นำ
พักอยู่ผู้เดียวมันอยู่ได้อยู่บ่ล่ะ
บ่ได้ก็ต้องอยู่ให้ได้
รู้อยู่ว่าบ่ได้ก็ต้องอยู่ให้ได้
จะได้สิได้
แต่ว่า
ไล่เขาห้องบอล
บัดใดมันอันนี้มามัน
เอาไฟไปต่อต่าง
จังเติบอยู่เดะฟิล์ม
แบ็ค หลังรถตุก
เทื่อสิขึ้น
ได้
เทื่อสิกลับมาอีกหั้น
เอาหาแล้วไป
ไปคุยกับ
บอก ต่อไปบอก
พ่อโจเบิ่งแล้วบ่หรือจั่งใด
มันจะได้แบ็ค ยูทูบช่องยูทูบจะเด็ก
ข้อยมีสิทธิ์เป็นบ้าได้
ได้ว่าถูกขนาดแต่ว่าสายไฟแล้ว
ก็นั่นล่ะ
ก็ข้อยอยู่นี่ตั่ว
บอกว่าคุณมีสายไฟในรถ
บ่
สายแค่ไงน่ะ
บ่มีดอกมีสิทธิ์เป็นบ้า
ไฟยาวบนบ้าน
เออก็ลงมาสายสิ
บ่
แต่หนาเพิ่มเติมก็
สิมีสิทธิ์เป็นบ้าอิหยัง เบิ่งดีดีก่อน คิดเบิ่งดีดี
ข้อยเบิ่งดีแล้ว ข้อยเบิ่งมาโดนแล้ว ข้อยบ่ตัดสินใจง่ายปานนั้นดอก แต่อันนี้มัน
ไปมืออื่นเลยซะสัน
อันนี้
มันจะง่าย จริงๆไปพรุ่งนี้เลย
ไปได้บ่ล่ะ
เอาสิมีคนสนส่งขึ้นรถด้วยหลังมือเศร้านะ แม่นว่าสัตว์
อยู่ก่อนจักคราว
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อืม
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
คราวที่แล้วสิล่ะ หามมาฟังไงไปเครื่องบินไปยังกับไปสิล่ะ สุดท้ายกับง้อแงอยากกลับมาคือเก่า
แม่น
ไปรับเลยจ้า อย่าร้องไห้งอแงกับหมานะจ้าลูก วีด้าพูดอะไรปะ
บ่ต้องด่า
กูเป็นคนด่าดิค่ะมึงไปนี่ฟิล์ม
บ่ เจ้าน่ะเป็นกองแตก
บอกกูสิเหงาปากไง
เจ้าบ่ได้ด่า
กูบ่ได้บอกกับมันไปบอกหลายมือตอนนั้นกูเหงาอยู่กูละกัดกับอีปอกับจางสองคน
แม่นบ่ เออใช้คำว่ากัด
ลูกค้าค่ะลูกค้าค่ะ
ใช้คำว่ากัดกับพี่เปา พี่เปา
ตัวเป็นปลากัดไงแต่ปลากัดไง
แม่ใหญ่เปียวเลาว่าใช้คำว่ากัดกับเจ้า
มันเป็นหมาเนาะ
เป็นปลากัด กูก็แต่ว่าแสบตาจริง
ถ่ายแล้วก็ลงนำเด้อล่ะ
ลงอยู่ มื้ออื่น
มื้อนี้
ลงหยังมื้อนี้เน็ตบ่ดี
ท่าเอา
เดี๋ยวมีปลั๊กไงไว้แถวนั้น
ได้อยู่ คิดไตร่ตรองเบิ่งดีดีก่อน
ไม่มีปลาแก่ไหนอ่ะ
แต่งหน้าไปแต่งหน้า
เอาไปเสียบอะไรเนี่ย
สิให้ทิป
ปลาเสียบที่เขาต่อมาเนี่ยมัน
เออ แต่มื้อนี้เดี๋ยวสิให้แต่งหน้าให้
แค่แต่ว่าบวกกันเนี่ยค่ะ
ได้อยู่บ่
บอกฟิล์มมันช็อตตีนมันในฟิล์ม
บ่
เป็นหยัง
บ่เดี๋ยวต่อปลั๊กที่อะไร
เอ้อ
<coughs> โอ้ย
จ้า
ไอบ่ทันเซา
อ๋อเสียบเลยนะ
ปรึกษาพ่อใหญ่โจเบิ่งนำเด้อ ยินบ่ล่ะ
เว้านำเลาอยู่มื้อที่
มื้อใด มึงอย่าว่ามื้อลงเดะ ต้องเว้าก่อนเนิ่นเนิ่น
แม่น
เว้าก่อนเนิ่นเนิ่น ปรึกษาเพิ่นเบิ่ง ว่า แบบนี้แบบนี้สิเป็นแนวใดแนวใดแนวใด เพิ่นก็สิมีหนึ่งสองสามของเพิ่น
แต่ยี่บอก ก็คือแหล่แม่มเถอะชู
มีหนึ่งสองสามของเพิ่น แล้วเราจั่งคิดไตร่ตรองเบิ่งดีดี เพิ่นมีให้ข้อคิดให้เรากลับมาคิดอีกอยู่ดอก
ขายหมด
เข้าใจ ยกโป้ซื่อซื่อบ่ฟังกูคือเก่า นี่ตบเอาจักบาท
ฟัง
โอ๊ย ยินดีต้อนรับน้องน้องฟลุ๊คกลับเข้าสู่เอาเปล่า
เอ้า อย่าว่า
อีหลี บักตันไปลองอีกเพลงหนึ่ง
เราท่านไหนวางไหนอยู่ค่ะ
เออ เขาบ่ทันว่าจั่งใดอยู่
มันรู้ดีกว่าเขาเนาะ
แม่ใหญ่เปียว แม่ใหญ่เปียวไปร้องเพลงหยังเกาะ ลืมฮอดซิป
เอากี
เรื่องหมดกี่
<laughs> ต้องให้พี่จังเว้า จั่งสิคือ
คิดเอาก่อนนะ
เรื่องหมดเนี่ย
ตูด
เรื่องหมดเนี่ย
<laughs>
ถ่ายคลิปแบบนอน
แม่น แบบนอน
กูต้องนอนเบิ่งคลิปสุบันนี่
นอน
นอนเบิ่ง
อย่าลืมเด้อ ปรึกษาหลายหลายด้าน พ่อกับแม่นำ บ่แม่นตัดสินใจเอง ตัดสินใจเองน่ะมันบ่อีหลีเติบ ก็จั่งตัดสินใจเอง ถ้ามันบ่จวนตัว เราปรึกษาผู้อื่นได้เราปรึกษาไป
มึงสายไง
ทุกอย่างมีทางออก
ขยับ เออ
อืม
มีกีตาร์อยู่บ่
บ่มี
มี มี
ซองอยู่บ่
บ่มี
เป็นหยังสิบ่มี
เพราะเจ้าย่างทางเข้า
โอ๊ย แม่เปียว
มึงก็สิไปแล้วกันกูหยอกแน่
เอ้า เจ้าคือเว้าแนวนี้ บ่ทันมีไผรู้อยู่เดะว่าข้อยสิไป
เสื้อไผ่บ่
เซอร์ไพรส์บ่นี่
เซอร์ไพรส์
ก็สิไปนำกันตั่ว เอา
ไปนำกันอยู่
ถ้าไปนอกไปไปยืนบอลคนไหนเงินลายไป
อืม อืม ไปหาเงิน
หน้ากูก็บ่ปกติแล้วกูสิไปไลฟ์สดก็ได้
เป็นรับเส้นไหลสดเด้อ
กูมันสู้ชีวิตอยู่แล้ว
อืม
ใครสู้เพื่อตัวเอง
อิหยัง
ใครไม่สู้จะสู้
ไม่หาก็ไม่ได้เนาะ
สู้ไม่ได้ก็ซี่เอา
อืม
เรามันมีภาระเนาะ
ร้านอั่งเปา
อืม
ดาวน์โหลด
ครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม
ครบ8 นาที
กาย
บ่มีหยังหลายครับ
บ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ว่าสิมาตบ <coughs> ฟิล์มจักบาท
จบยัง